กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง คุณอ๊อคุณณวัฒน์โกติและคุณแจ๊สมีหน้าที่จะออกไปเยี่ยมเยี่ยมมองมองดาราเซเลบนักร้องหรือใครก็ตามที่บอกหน้าเยี่ยมหน้ามองเพื่อเอามาออกรายการให้เห็นว่าทำไมต้องไปเยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้ผมได้ยินข่าวมาว่ากอล์ฟ
ครับ
ฟักกลิ้งฮีโร่นี่เขามีร้านร้านหนึ่งชื่อร้านว่า
หมาล่าสโบไหม
ล่ะสโบไหม
ชื่อร้านฟังแล้วก็งงเหลือเกินก็เลยอยากจะรู้ว่าขายอะไรอร่อยแค่ไหน
ถูกครับ
เราก็เลยส่งสี่คนนี้ไปหากอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่กับร้าน
หมาล่าสโบไหม
มาล่าสโบไหม
Today Show วันอาทิตย์ช่องสาม Fucking Hero มาแล้วไม่ต้องถาม มาขายมาล่าไม่ได้มาขายมะขาม เดี๋ยวถึงแล้วว่าจะจอดหน้าสนาม Fucking Hero มาแล้วไม่ต้องถามเออมาขายมาล่าไม่แม่ขายมะขามเออถึงแล้วก็จอดหน้าสนามโย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ถึงแล้วถึงถึงถึง
โอเค
ถึงแล้วหยุด
ลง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 
ไอ้มามันไม่ยากอะแต่ยาก
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงใช่เหรอ
เย่ เรียบร้อยไป
ไป
มาแล้วครับ
นี่นี่นี่
ได้ไหนไปค่ะ
นี่ เอามาโอ้โหนี่ถึงแล้วนี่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 อย่าเลย
พี่พี่เพิ่งเข้า เข้าเข้า
อ้าวนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอีกรอบ
เฮ้ย ไอ้อ้วนไอ้พี่ก๊อฟอยู่ไหม
สวัสดีครับ
นี่ครับนะครับผม
เฮ้ย
เอาเหรอ
ตายแล้ว
แม่ทำเป็นจำกันไม่ได้ครับ
โทษที โทษทีโทษที
ไปยืน
อ๋อนี่คุณก๊อฟ Fucking Hero
ครับสวัสดีครับ
ได้ฮะ
เอ้ยน้องทำไมร้านนี้ชื่อหมาล่าน้องรู้ป่ะ
ก็คือช่วงเจ้าของร้านไปอยู่เนี่ยหมาเนี่ยจะมาคาบล่าของ
ไม่ใช่มันเป็นร้านอาหารสไตล์
ไม่ใช่
ฮะ
อะไรอยู่นาน
ยูนานบาร์บีคิวครับ
เฮ้ยผมว่าเข้าไปคุยข้างในดีกว่า
เออ
เออพี่ก๊อฟไปไหนหน่อยพี่
ครับเอ้ยอันนี้นี่คุณจีอันนี้
อนุญาตอ่า
เอาคุณจีสวัสดี
คุณสวัสดีครับ
จีสวัสดีจี
ครับ
จีไป
ไม่ใช่จีคนแก่เนี่ย
ไม่ใช่นั่นตลก
ไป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 
ครับผมไปไปคุย
ครับครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวตามลงไปเสียบเสร็จแล้ว
ร้องในร้องใน
ตามมาพี่
เสียบเสร็จแล้วตามลงไปเลยครับพี่
โอเคพี่โอเคผม
เรียกเสร็จแล้วด้วย
เอาละครับตอนนี้เข้ามาขยับในบริเวณอาคารสักนิดหนึ่งนะฮะอยู่กับคุณก๊อฟสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีสวัสดีคุณก๊อฟ ครับผม
ดูจากรูปพรรณสันฐานแล้วดูจากโหงวเฮ้งแล้วดูจากการมีหนวดแล้วไม่น่าเปิดร้านอาหารเลยนะฮะ
ผมว่าพี่ก๊อฟเนี่ยพี่ก๊อฟ
น่าจะเป็นหมอดูนะ
ไม่หมอดูก็ชาชักนี่
บ้า
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
เขาเป็นฮิปฮอป
เออเป็นฮิปฮอปยิ่งไม่ใช่อาหารแล้วทำไมคิดมาเปิดอะไรเนี่ยฮะมาล่า
เออ มาล่าสโบไม้ครับผมจุดเริ่มต้นก็คือร้านนี้นี่หุ้นกับเพื่อนอีกสองคน
สโมไมเออ อ๋อ
คือเพื่อนเพื่อนคนแรกนี่คือคุณจีที่พบกันเมื่อกี้ครับคือเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันตั้งแต่มัธยม
อ๋อ อ๋อ
ครับแล้วก็เรียนอยู่แม่สายด้วยกันคือพูด
อ่าคนเหนือเหมือนกัน
อ่าพนักงาน
นะเป็นคนเหนือเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยเหรอจี
เสิร์ฟมาพนักงาน
อ่าอันนี้นี่เพื่อน
เอาจี โอ
ไม่ใช่จี
ไม่ใช่
้
ไม่ใช่จีจี
ไม่ใช่ นี่เมียจี
อ๋อเมียจีเหรอ
อ่าเมียจี
โอ้ยนึกว่าจี
อ่าเมียจี
ว่า
อย่าไปยุ่งกับแกเอาต่อต่อ
เนี่ยจีชื่อน้องแนน
เดี๋ยวไปไปไป
ฮะมีเพื่อนสอง
อ่า
ไปไปไป
คน
มีเพื่อนก็คราวนี้พอพอจีแต่งงานเนี่ยเขาก็เลย
ไปไป
อ่า
เราเราก็มีเราก็ไปชิมอาหารชนิดเดียวกันมาครับครับ
คุณก๊อฟขอโทษครับ
ครับ
ให้เขาเล่าเรื่องเขาหน่อย
มันเอาตับไปหมดเลยครับ
ครับผม
ก็ใจเย็นๆเดี๋ยวคุณจีเขา
ของของดีของดี
อ๋อ
ย่างมาให้อีกเอาต่อ
โอเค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 
ครับผม
เพื่อนแต่งงาน
พอเพื่อนแต่งงานแล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงนี้เราไปชิมอาหารอย่างเดียวกันคือหม่าล่า
อ๋ออืม
หม่าล่านี่ก็คือเป็นเครื่องเครื่องอ่าเครื่องสมุนไพรของจีนยูนานชนิดนึงเป็นเครื่องเทศ
อ่าฮะ
เป็นเครื่องเทศ
ที่ปกติแล้วทางจีนยูนานเนี่ยเวลาเวลาเขาเขาก็จะมีเป็นเป็นเครื่องเทศสามัญประจำบ้าน
เผ็ดๆหน่อย
เผ็ดเผ็ดหน่อย
ซ่าๆด้วย
ซาซาชาชาลิ้นเวลาแบบปีหมกปีใหม่เขาก็หมักผักเอาไปแจกอะไรเงี้ยคราวนี้มันก็เริ่มมีโมเดลที่เอามาย่างกับอาหารต่างๆเอามาต้มกับอาหารต่างๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออันนี้น่าสนใจเพราะกินแล้วมันอร่อยแล้วก็
ใช่ อ๋อ
อ่า
แล้วก็เลยก็เลยคุณจีเขาก็เลยชวนชวนมาทำด้วยกันคุณแม่คุณจีเนี่ย
อ๋อ เป็นคน
ทำทำเองทุก
ไม่
อ๋อ
ทุกอย่าง
ผมเคยไปกินนะ แต่ว่าเวลากินอ่ะ
อ่า
มันคอแห้งๆคอแห้งๆแบบคอแห้งๆ
มันจะแสบ ใช่แสบ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันที่
อันนั้น
มันมีผงชูรสเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีผงชูรสแต่ว่าบ้านของเรานี่ปราศจากผงชูรสแน่นอน
อ่า
ครับผงชูรสแน่นอนคือใช้สูตรคุณแม่ทำแล้วก็คือแบบทำกันวันต่อวันสดๆ
อ๋อ ครับ
ร้านนี้ผงชูรสเราจะไม่มีโรยไม่มีใส่ไปในเครื่องปรุง
ทำไมล่ะ
ทำไมฮะ
แต่เราเคลือบไม้ไว้
ไม้ไว้ทำไม
ก๊อฟแล้วชื่อสโบไมสโบไมนี่คืออะไร
สโบไมนี่คือแก๊งแก๊งรถมอเตอร์ไซค์ของคุณจีครับ
เออ
คอนเซปต์คุณทำไมต้องเป็นแบบอร่อยอร่อยจนขอร้องขอชีวิต
อ๋อ
อ่าใช่คอนเซปต์คืออร่อยจนต้องร้องขอชีวิตเพราะว่า
คือ
เออ
มันกินแล้วมันมันรู้สึกว่าโอ้โหคือมันจะมีความเผ็ดซ่าซ่าชาชาลิ้นโอ้โหไม่ขอชีวิตก็ขอน้ำกินเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่า
เออแต่มันเผ็ดจริง
คุณก๊อฟครับ
ครับ
ไอ้อร่อยจนร้องขอชีวิตนี่อันนี้เรื่องจริง
อร่อยมาก
นี่ถ้าอยู่ในรายการคุณคุณต่อยหนูจะให้สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต
โอ้โ
็ม
อ๋อ
ห สุด
ยอด
คือบอกเลยว่า
ยอดครับ
รสชาติเป็นไงจริงๆก็อ่ะบอกท่านผู้ชมหน่อย
ตอนแรกอันนี้พูดแบบไม่ตอแหลเลย
อ่า
ก่อนที่จะมาเมื่อเช้ามาเซ็ตกล้องมาอะไรอ่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ครับ
เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ค่อยชอบไอ้ของปิ้งย่างๆอย่างนี้
ของปิ้งปิ้งอย่างนี้อ่า
อ่า
แล้วก็แบบเออเดี๋ยวเข้ารายการแล้วก็กินนิดๆหน่อยเป็นเป็น เขาเรียกอะไร
ไม่ไม่ให้เก๊ไม่ให้เสียใจครับไม่ให้เขา
พิธีพิธีอ่า
เอาไม่เสียใจ
เสียใจอ่ะ
แต่ของพี่เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วแล้วกินอันนี้เสร็จแล้วบอกอร่อยขนาดกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้กินอะไรมาเลยพอผมกินไปปุ๊บในคำแรก
เป็น ครับ เป็นไง
มีร้านก๋วยเตี๋ยวไหม จะไปบอกเขาว่าจะไปบอกเขาว่าร้านนี้ร้านนี้เด็ดมาก
รับไปขาย เออเนี่ยเนี่ยพูดดีๆพูดดีๆเอา
ลองลองนี่ดูเราก็จะมีหลายอย่างแบบแบบเบคอน
มีอะไรบ้างคุณก๊อฟ
เมนู
เบคอน
ในใน
มีอะไรบ้างครับ
เบคอนพันเห็ดเข็มทองเบคอนพันไส้กรอกนะครับไส้เบคอน
อ่ะอันนี้คืออะไรนะเบคอน
อันนี้พันไข่
พันไข่เบคอนพันไข่มันจะมีพันไส้กรอกพันเห็ดแล้ว
มันไข่
แต่ว่า
ก็มีตับมีเนื้อ
นี่ตับนี่เป็นตับอะไรฮะตับไก่
ไก่ตับไก่
โอ้โหอันนี้
แต่ว่าที่แบบที่เด็ดเลยนะคือไส้กับตับ ถ้าเจอตรงไหนนะกินเข้าไปเลยไส้กับตับ
อร่อยจริง
นี่ ไม้เนี่ยของหนูนะสี่ห้าไม้เนี่ย
จีจีขอไส้พี่หน่อย
อาจีลงมาหน่อยครับ
ไหนๆแล้วเดี๋ยวจะถามว่าพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
เมนูสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณจีฮะ
จับมานี่จับมานี่
โอ้
ฮะ
คุณจีนั่งฮะ
ครับผม
นั่งฮะ
โอ้โหนี่คุณจี
นั่งไม่นั่งข้างๆข้างหน้าเลยนั่งข้างหน้าเลย
นี่ ทำจริงนั่งนี่
ทำไมคุณจีชอบทำอาหารนะครับเนี่ยอยากรู้จังเพราะลักษณะน่าจะเป็นนายแบบมากกว่า
จริงๆก็ไม่ได้ทำอาหารนะครับ
อืม
แต่บังเอิญว่าเป็นคนที่ชอบกินหม่าล่าเหมือนกัน
อืม
ชอบทานหม่าล่าครับ ทานไปคุยไปฮะ
อ่า
อืม
ครับ แต่อาหารประเภทหม่าล่านี่มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับคุณตัว
พูดมาพูดมาคุณจีพูดมา
ห้ามทานเปล่าๆห้าม
อ้าว
ให้ผมแหละ
ทำไมอ่ะ
มันจะอิ่ม
มันจะอิ่มนะไปยืนที่เดิมครับไป
ครับ
เฮ้ยเอาเยอะใจเย็น
เดี๋ยว
อ่ะกับผมนี่ใคร Fucking Hero วันนี้มากับใครมากับ Today Show เอออยากจะชิมไม่ต้องไปที่ไหนขอเชิญ มาล่า มาล่าสโบไหม
มีตั้งหมูมีตั้งไก่มีตั้งไส้มีตั้งตับ
อ่า อ่า
และมีหมา
หมาไม่มี
หมาไม่มีมาล่า
เมนูในร้านนี้มีอะไรบ้างช่วย
โห
เออ
ตอบ
หลายอย่างนะครับ
ช่วยตอบมาเป็นแรปครับ
โอ้โห
เราจะไม่ให้คุณตอบแบบธรรมดาครับคุณก๊อฟสิงห์เหนือ
อ่า
ลองขอน้ำ
อ่า
วันนี้ก๊อฟสิงห์
ก่อนนะ
อ่า
เหนือมาเจอกับเสือหงอย
เออ
โอ้ยเดี๋ยวชื่อไม่น่าดังเลยชื่อไม่น่ามีมีอนาคตเลย
สิงห์เหนือกับเสือหงอย
อ่า
พร้อมไหม
ฮะ
พร้อมไหม
ก็ถูกก็พร้อมอยู่แล้ว
เขาส่งมาปั๊บ
อ่า
แรปแรป
เราต่อแรปต่อปั้ง
อ่าเอางี้จัดแบบคนละชุดเลยเขาหนึ่งชุดผมหนึ่งชุดหลัง
จบ
อ่า
ขอชุดหลังเลย
ชุดหลังเลย
ครับผม
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วมีอะไรบ้างครับร้านนี้ว่ามา
อ่า อ่าเบคอนพันไข่รอให้คุณจับจองรวมไปถึงเบคอนเขาจะพันเห็ดเข็มทองนอกจากนี้มีไส้กับตับอยากจะกินอยากกินข้าวกับกับเออต่อเลยครับแจ๊สเออเดี๋ยว
จริงปะเนี่ย
ไอ้เลว
อ่า
โอ้โห เขามาขนาดนี้แล้วผมจะแรปไงไหว
ก็ถามไปอีกสมมติว่าเขาบอกว่าเบคอนอะไรมาแล้วบอกว่าจริงหรือเปล่าเล่ามา
อ่า อ่าอ่า
ลองลอง
ให้ฟังอย่ามัวนั่ง
ลองกับพี่โก้ลองกับพี่โก้ลองกับพี่โก้
อ่ะ
อ่ะมา
อ่า
อ่ะต่ออ่ะ
เอามา
นอกจากตับแล้วก็ยังมีไส้
อ่ะ
นอกจากไส้แล้วก็ยังมีไก่หมูแล้วก็มีไข่แล้วก็มีพี่ก้องว่ายังไงขอแลบดูสักทีพี่โก้อ่ะ
โยโยไออยากจะรู้ว่ามีตั้งหมูมีตั้งไก่มีตั้งไส้มีตั้งตับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
และมีหมามีกวาง
หมาไม่มี
หมาไม่มีมาล่า
หมาไม่มี
หมาเจ้าของร้านเลี้ยงเฉย
เออมาล่ามาล่าเออ
ครับผมหมาเจ้าของร้านเลี้ยงเฉย
หมาล่าไง
ครับฮะ
หมาล่า
อืม
อ่ะก็แล้วแต่ละกัน
เฮ้ยกำลัง
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรฮะ
กำลังงงถิ่นกำเนิด
อันนี้หมูสามชั้นครับ
เดี๋ยว
ฮะ
หมูสามชั้นเอาหมูสาม
อาจารย์
นี่
หม
ชั้นพี่
คุณหัน
ู
ไหน
หลังคุณหันหลังให้ท่านผู้ชมเลยนะฮะถามนิดนึง
ไม่เป็นไร หาไส้ฮะ
อ่ะประเภทไหนที่คนสั่งเยอะที่สุด
ถ้าเป็น signature ของทางร้านก็จะเป็นที่ที่ลูกค้าคิดว่าอร่อยด้วยแล้วก็คุ้มค่าด้วยนะครับ
อ่า
ในราคาสิบห้าบาทต้องเป็นประเภทเบคอนพันเห็ดเข็มทองเบคอนพันไส้กรอกเบคอนพันแหนมนะครับเบคอนพันไข่นก
เอาจริง
รู้สึกว่าคุ้ม
กระทา
แต่สำหรับผมผมแนะนำตับกับไส้
ถูกต้องครับ
ใช่
สำหรับคนที่ชอบทานเครื่องในก็เป็นเมนูแนะนำกันฮะ
ก็คือ ก็คือผมว่ามันมีหลักมันมีหลายอย่างมากอ่ะเหมือนกับว่าเหมือนคนชอบกินไก่ย่างมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่แต่ก็มาเลือกเอา
ใช่ครับ แล้วก็มีประเภทผักด้วยนะครับเห็ดออรินจิ ผักกระเจี๊ยบถั่วลันเตาหวาน
โอ้
ครับฟักทอง
เมนูที่นี่กินออกไปปั๊บจะดูเซ็กซี่ทุกคนเลยนะ
ทำไมเป็นยังไง
เนี่ยกินปั๊บปากเจอ
ไม่แล้วระดับความเผ็ดมันมีไหมพี่
เพราะมัน
มีครับแต่ความเผ็ดก็จะมีให้ลูกค้าเลือกเผ็ดปานกลางเผ็ดมากเผ็ดน้อยสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยทานก็จะให้เป็นเลเวลปกติไปก่อนสำหรับคนที่มาทานบ่อยๆเขาจะมีพริกติดดาวก็คือจะเผ็ดและก็ชามาก
จริงป่ะ
จริงครับเดี๋ยวจะจัดให้พี่โกติเป็นกรณีพิเศษครับผม
ไปจัดมาเลยคุณจี
ครับผมขอพริกติดดาวด้วยครับ
มา
โอ้ยไปช่วยปิ้งดีกว่าแล้วโอ้ย
เมียเขาเมียเขา
เดี๋ยวอันนี้อยู่ตรงไหนแล้วเปิดเวลากี่โมงบ้าง
ครับอยู่ที่รัชดาสามสิบสองนะครับตรงข้ามศาลอาญาครับแล้วก็เข้าได้อีกทางนึงครับวังหินหกสิบเอ็ดครับผมก็อยู่กลางกลางซอยเลยนะครับ
ย้ำย้ำย้ำนะครับเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่มครึ่งจะฝากอะไรแล้วเชิญ
มาอ่ะกับผมอ่ะกับผมนี่ใคร Fucking Hero วันนี้มากับใครมากับ Today Show เอออยากจะชิมไม่ต้องไปที่ไหนขอเชิญมาล่ามาล่าสโบไหมเออมาจากที่รัชดาสามสิบสองทำจากหัวใจและทำจากมันสมองเอออยากผ่านมาก็ลองชิมสักนิดเออผ่านมาก็ลองชิมสักนิดตามสโลแกนตามสโลแกนอร่อยจนต้องร้องขอชีวิต
สุดยอดสุดยอดแต่เราจะกลับอย่างเดียวไม่ได้นะนะใช่ไหมเราจะกลับอย่างเดียวไม่ได้
ต้องเอาไปฝากเอาเอาไปฝากอาดี
เอางี้ผมรู้เลย
ไม่
ผมเสน่ห์ต่อยที่สุด
ไม่ใช่เอาเอาตรงๆเลยนะไปหลายครั้งบางทีอาเขาก็กินไม่ได้คราวที่แล้วไปร้านพี่เปิ้ลนาคอนมาก็เอากุ้งมาสองร้อยกว่าตัวแต่กุ้งฝอยอย่างเงี้ยมันแบบ
อันนี้ไม่อายเดี๋ยวผมเคลียร์เอง ผมว่าอาต่อยเนี่ยชอบเบคอนพันไข่ อาต่อยกินเผ็ดไม่มากเผ็ดกลางๆ
อันนี้พันไส้กรอกครับ
อะไรนะฮะ
นี่พันไส้กรอก
อ่ะอันนี้ผมว่าพันไส้กรอก
นี่พันไข่นี่พันไข่คุณนะ
พันไข่คราวหลังจะฉีกหน้าผมวันนี้ผมคราวหน้ามาทำเงี้ยผมอีกนะ ครับผมเบคอนพันไข่สิบไม้จบเลย
จบ
อันนี้จะไม่ตำหนิเลยนะ
ครับเบคอนพันไข่สิบไม้
พวกอาเขาเล่นฟิตเนสด้วยไง
ครับเผ็ดกลางเผ็ดกลาง
โอเคอันนี้เดี๋ยวไปทานกันต่อในสตูนะฮะแต่ฝากไว้นะฮะสำหรับแฟนๆของเนี่ยฮะกอล์ฟ Fucking Hero ฮะแวะมาได้สามสิบสองรัชดา
รัชดาสามสิบสอง
มีเดี๋ยวเราขออนุญาตอีกนิดนึงเสริมนิดนึงมีอินสตาแกรมมี Facebook Facebook เผื่อเขาเข้ามาดูก่อนนะ
Facebook ครับ malasabomai ครับ search ได้เลย
เอามาไม่เดี๋ยวขึ้นให้เลยสบายสบาย
ครับขอบคุณมากครับ
รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะมาอุดหนุนกันได้นะครับฝากไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับ
อ๋อถึงว่าคุณถึงให้สิบคะแนนเต็ม
ดี
จริงป่ะเดี๋ยวถามแจ๊ดดีกว่าแจ๊ดถามยิ่งอร่อยจริงป่ะ
อร่อยจริงครับ
เขาบอกอร่อยบ้าเลือดเลย
อร่อยบ้าเลือดถึงขนาดว่าอันนี้เรื่องจริงเลยอ่ะผมกินร้านเขาอะแล้วผมไปตามล่าที่เชียงใหม่เขาบอกว่าที่ร้านที่เชียงใหม่มีเยอะผมไปกินมาอันนี้จากใจอันนี้จากใจผมเลยนะ ไปทานมา
ไม่อร่อยเท่าเขา
ไม่เท่าร้านเขาผมกินมาสองร้านอันนี้เรื่องจริงครับจริงๆ
ไอไอไอแบบนี้เนี่ยนะ
แต่ว่าที่หนูเอามาฝากอาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าคือนวัตกรรมของเขาคือเป็นเบคอนพันไข่
ใช่
ใช่
หนูเอามาฝากอาสิบไม้
เฮ้ยเฮ้ยสามไม้ก็น่าจะอิ่มแล้ว
เอาสิบไม้
เอามาสิบไม้เลย
เอาไปเผื่ออาแตงด้วย
เขาเรียกอะไรนะอะไรไข่นะอะไรนะ
อ่าเบคอนพันไข่
เบคอนพันไข่เอามาสิบไม้
น่ารักน่ารักเวลากินแล้วโหกินกันเพลิน
โอ้ยสิบไม้อ่ะสิบไม้คิดดูเด็ดสิบไม้กับไข่สิบใบสิบเบคอน
รับรองไม่ผิดหวัง
ไม่มีทาง
หมดบางอันใส่เห็ดด้วยอร่อยอร่อย
ก็สิบไม้อ่ะ
สิบไม้อ่ะ
เพราะปกติกินกันไม้ดีก็แย่แล้วนี่ได้ทั้งหมด
โอ้ยสิบไม้
อาอย่าเพิ่งอาครับ อาลองนับดีๆเขาโกหกอาหรือเปล่าสิบสิบหรือเปล่า
อ๋อใช้นับกันอย่างนี้นี่
อ๋อคือเดี๋ยวก่อนคือหมายความว่าไข่แกเอามาลูกเดียวเบคอนเอามาแค่ทุบปะหัวแล้วเอาไม้เสียบมาอันนี้เหรอ
อุ้ยหล่นไปแล้วเหลือเก้าไม้เสียดาย
โอ้ตายเลยกินไม่ได้เลยไม้หนึ่ง
เสียดาย
อยากจะของมันหล่นแล้วมันไม่เหลือเก้าไม้เลยทีนี้ทีนี้ไม่อิ่มเลย
ก๊อฟก๊อฟแกไปตายเถอะ
ไม่ได้ผิดที่ก๊อฟ
อ๋อไม่ได้ผิดที่ก๊อฟ
ผิดที่นี่
จริงจริง
ผิดที่โก้ครับ
จริงจริงก๊อฟเขาฝากมาเยอะมาถามจริงเอาจริงอยากรู้เขาฝากมาเยอะ
เยอะไหมครับ
เยอะเหรอ
ก็เยอะครับ
แจงกับแตงไทยได้กินป่ะ
อ๋อลูกผมเนี่ยจะทานเผ็ดไม่ได้แต่ภรรยาผมจริงๆเอามาประมาณสิบไม้นะของผมผมเอาไปให้ที่บ้านห้าใช่ไหมแล้วผมฝากพี่ไปห้าให้อาต่อย
ใช่
เออยังไง
หมดสิทำไมอ่ะอันนี้ไงนี่เป็นมุกไง
ไม่ใช่แล้วเขาเขาไม่ได้ฝากอ๋อนี่มุกเหรอ
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกอ่ะงั้นอ่าโอเคงั้นหนูกินไข่ให้อากินเบคอนอย่างเดียวก็ได้อ่ะ
โหแค่นี้ต้องอย่าไปกินเลยท่านประธานโถน่าสงสารเดี๋ยวพาเดี๋ยวขับรถพาแกไปแถวลาดพร้าวดีกว่าฮะร้านอยู่ตรงลาดพร้าวไปไปไป
แต่ร้านเขาร้านเขาอร่อยจริงนะท่านผู้ชมแล้วคนคนนี้ถ้าใครจำชีวิตประวัติเขาได้เขาสู้จริงนะ
ใช่ครับ
เขาสู้บ้าสู้บอเลยแล้วผมว่าเขามาถูกทางแล้วมาถูกทางจะผิดนิดเดียว
ว่า
เบคอนเอามาแค่นี้ กอบเอ้ยกอบเอ้ย
ครับ รีบเสียกัน
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากจะคือเพียงอยากจะรู้เท่านั้นว่าไข่เปล่าๆคงไม่อร่อยหรอกเอาเบคอนหน่อยไหม
รีบเปลี่ยนการ
รีบปิดรายการทำไมยังอยากคุยกับคนดูอยู่
เบคอน
เออยังอยากอยากคุยกับคนดู
กินแล้วเบคอนยังไม่กินเลยดู
ไข่ไข่ติดคอ
ก็กินเข้าไปทั้งลูกทำไมไม่กินแต่ครึ่งแล้ว
ลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีครับ